ความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามา เผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ รับฟัง คำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ ก็คือ ความฉลาดสองอย่าง ความฉลาดอย่างแรกก็คือ ความเป็นผู้ฉลาด ในธาตุทั้งสี่ ทำไมพูดถึงธาตุทั้งสี่แล้วจะต้องมี ความฉลาด ผู้คนโดยทั่วไป ก็จะยึดมั่นถือมั่นใน รูปของตนเอง และก็ไม่รู้ที่มาที่ไป บำรุงบำเรอ ร่างกายของตนเอง ให้อยู่ดีมีสุข โดยไม่รู้ว่า ที่มาของรูปนั้น มีอะไรบ้าง ในทางพระพุทธศาสนาจึง ได้กล่าวถึงความฉลาด ว่า ความฉลาดใน ธาตุทั้งสี่ และในประการที่สองก็คือ ความเป็นผู้ฉลาดในการ มนสิการ ถึง ธาตุสี่ ก็คือพิจารณาถึงธาตุสี่นั่นเอง การแยกย่อยออกเป็นสี่อย่าง โดยรูปของเรา กายของเรา ที่เราเห็นกันอยู่แล้วก็ บำรุงบำเรอกันอยู่เนี่ย ประกอบด้วยธาตุสี่ก็คือ ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ รวมกันอยู่ แต่ท่านก็ให้มนสิการว่า ธาตุทั้งสี่เนี่ย มันก็ไปขึ้นอยู่กับ ไตรลักษณ์ ก็คือ ความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ ความไม่ใช่ตัวตน แล้วทำไมถึงเป็นอย่างนี้ เพราะว่าธาตุทั้งสี่ที่รวมกันเนี่ย รวมกันได้ ชั่วครั้งชั่วคราว ถ้าในการใดก็ตามที่ ธาตุไม่เสมอกัน พอธาตุไม่เสมอกันแล้วเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้ ธาตุก็จะแยกออกจากกัน ธาตุดินก็ไปสู่ธาตุดินธาตุน้ำก็ไปสู่ธาตุน้ำ ธาตุไฟก็ไปสู่ธาตุไฟธาตุลมก็ไปสู่ธาตุลม ก็คือตายนั่นเอง ในการพินิจพิจารณาถึง ธาตุทั้งสี่ ถ้าเราไปมัว ยึดมั่นถือมั่นใน ในรูปในกาย มันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร ท่านจึงให้พิจารณาว่า ร่างกายของเราเนี่ย ตั้งอยู่ใน ความไม่เที่ยงอยู่ตลอดเวลา ปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ทุกลมหายใจเข้าออก มีความเปลี่ยนแปลง ทุกขณะ นอกจาก ไม่เที่ยงแล้ว ก็ยังเป็นทุกข์ ความทุกข์เราก็ไม่ค่อยจะรับรู้ว่ามันเป็นทุกข์ การที่เราจะต้องบริหารร่างกาย ทุกวี่ทุกวัน บริหารให้ร่างกายอยู่ได้ บางคนบางท่านก็บริหารให้ให้สวยให้งาม ตกแต่งให้สวยให้งาม เป็นเรื่องของ ความทุกข์ทั้งนั้นเลย ถ้ายิ่งร่างกายทรุดโทรม ความชราเข้ามาเกี่ยวข้องมากขึ้น ก็ยิ่งเป็นทุกข์หนักเข้าไปอีก อันนี้แหละ เอาความทุกข์ของธาตุทั้งสี่ ที่สุดแล้วก็ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนก็คือ ธาตุทั้งสี่ ก็มีวันสูญสิ้น มีวันแยกจากกัน ถ้าธาตุแยกออกจากกันเมื่อไหร่ เราก็ตายเมื่อนั้นนั่นเอง ท่านให้มนสิการ ถึง ชีวิตของเราว่า สิ่งที่ จะทำ ชีวิตของเราให้ดีได้ และตั้งอยู่ในความไม่ประมาทก็คือ ศีลสมาธิปัญญา ทานศีลภาวนา อย่าลืม ภาวนา เมื่อมีโอกาส เพื่อที่จะสร้างบุญบารมีให้กับตนเอง และได้สงบจิตสงบใจ อาตมาภาพขออำนวยพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายจงมีความสุขมีความเจริญเจริญพร